สวัสดีค่ะป้าปูนา ยู เอส เอ นะคะ สวัสดีตอนเช้าๆของวันศุกร์ค่ะ ตอนนี้ป้าปูนาก็มาที่ทำงานนะคะ ก็มาทักมาทายกันค่ะพี่น้องเอ่อ มื้อนี้มาเปิดห้างค่ะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานป้าปูนาเขาเจ้าหยุดนะพี่น้องเนาะป้าปูนาก็เลยมาแต่เช้าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันมีคนมาเพราะว่าป้าปูนาเข้า เข้าที่ทำงานบ่ได้ต้องมาอัน นั่งถ่าผู้จัดการค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้บ่ได้ลืมบัตรกับพี่น้องขับรถเจ้าของมาก็เลยมาแบบเข้าประตูได้สบาย อันอากาศกะตะวันก็กำลังขึ้นกับพี่น้อง ตะวันกำลังโผล่ฟ้าขึ้นมา แดดกำลังส่องฟ้าพี่น้องเช้าวันใหม่สุขสันต์วันศุกร์กะหวังว่าพี่น้องทุกท่านคง อ่า มีความสุขกัน เอ่อเช้าวันศุกร์จังซี่กะขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนก็มาทักมาทายกันนะคะ มาเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้ป้าปูนาจะมี อ่าเรื่องอีหยังมานำเสนอนะคะ มาติดตามกันค่ะ ตอนนี้ก็ เบิ่งบรรยากาศในค่ายทหารไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามกันค่ะว่ามื้อนี้ป้าปูนาจะมีเรื่องอีหยังมีคอนเทนต์อีหยังมานำเสนอกันนะคะสำหรับวันศุกร์วันนี้นะคะ ติดตามกันค่ะ ได้ ตอนนี้ค่ะป้าปูนากำลังจะ มาซื้อมาซื้อเหล้าค่ะพี่น้องเหล้ายี่ห้อ Crown Royal นะคะ ซื้อไปหกอันค่ะพี่น้อง I have six ma'am.
Yes. There you go.
How much that?
one hundred eighty-eight.
Four hundred ninety-eight. <laughs> โอ้โห Four hundred ninety-eight โอ้โหเหล้าสี่ขวดนี่ four hundred ninety-eight นะคะ Going home guys. See you guys on Monday. Bye. Bye. <laughs> ตอนนี้ป้าปูนาก็เลิกงานแล้วค่ะ ได้เหล้า Crown Royal ไปให้สามี หกขวดพี่น้อง ตกอยู่ราคาสี่ร้อยกว่าเหรียญพี่น้องเหล้าหกขวดนี่ ต้องดูแลสามีเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องต้องเอาใจเนี่ยเพราะว่าวันเพิ่นเป็นคนอัน หาเลี้ยง <laughs> เพิ่นเป็นคนหาเลี้ยงหาเกียร์ เพิ่นรับผิดชอบทุกอย่าง ต้องเอาใจเพิ่นเนี่ยพี่น้องเพราะว่า อันนี้อย่างละเพิ่นว่า เสน่ห์ปลายจวักต้องเสน่ห์ปลายจวักทุกอย่างพี่น้อง มัดใจสามีให้อยู่หมัดตรง สรรหาสิ่งที่สามีชอบเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ป้าปูนา เดี๋ยวจะเอาไปเข้ารถพี่น้องจะไปเก็บใส่รถเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้าน มื้อนี้ก็ เลิกงานเที่ยงครึ่งพี่น้อง กะหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เป็นว่าอาทิตย์นี้ได้วันหยุดสอง สองมื้อครึ่งพี่น้อง เพราะว่าอันออกงานครึ่งมื้อมันก็เป็นอันหนึ่งครึ่งมื้อแล้วเนาะ อีกเสาร์อาทิตย์ก็เป็นสอง เป็นสองมื้อครึ่งพี่น้อง บ่แม่นสาม บ่แม่นหยุดงานสามมื้อ อันสามมื้อเด้ หยุดงานสอง สองมื้อครึ่ง <laughs> เสาร์อาทิตย์แล้วก็ครึ่งวันศุกร์ ก็เตรียมตัวกลับบ้านค่ะพี่น้อง ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าปูนามีเรื่องอีหยังจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่แบบ อ่า เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าคนไทยหรือว่าคนประเทศอื่นก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่อง อ่า มนุษย์ขี้เหม็นกับพี่น้อง ไม่ว่าเชื้อชาติไหนนะคะ มันก็เป็นกันทุกคนแหละค่ะ คือว่าป้าปูนาน่ะมีลูกค้าคนหนึ่งนะคะ ลูกค้าประจำของป้าปูนาคนหนึ่ง คือไปยิมไปหยังนี่ก็เจอกันบ่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็เขาเจ้าเขาจะเพิ่นพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็สิมาแบบว่าเป็นลูกค้าประจำ แต่ว่าเพิ่นหายหน้าไปประมาณหลังจากที่โควิด สิบเก้า น่ะก็หายหน้าไปประมาณเกือบสามเดือนเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็โผล่มา เพิ่นก็เลยว่าอั่น เพิ่นก็เลยถามป้าปูนาว่า อั่น เธอกลับไป ไปยิมหรือยัง ป้าปูนาก็บอกว่ายัง เพราะว่ายิมนั่นเขาเปิด เขาเปิดตั้งตีห้าฮอดแปดโมงเช้า แล้วช่วงนั้นฉัน ฉันก็ทำงานพอดี แล้วก็ อ่า ปิดจากแปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง แล้วก็ไปเปิดอีกเทื่อสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง ก็เป็นช่วงที่ฉันทำงานพอดี แล้วก็ปิดจากบ่ายสองไป ไปถึงสี่โมงเย็นก็เปิดอีก ก็ไปเปิดสี่โมงเย็นอีก ช่วงนั้นฉันก็เลิกงาน ป้าปูนาก็บอกว่า ก็เลยบ่มีเวลาไป ไปยิม ก็เลยถามเพิ่นย้อนกลับเพิ่นว่า แล้วเธอไปหยัง เพิ่นว่า ฉันน่ะต้องการไปยิมมากที่สุด แต่ว่าฉันไปบ่ได้ เพิ่นว่า อ้าว เพราะเหตุหยัง เพราะว่าฉันต้องดูแลลูกสาว อ้าว เป็นหยังคือต้องดูแลลูกสาว แม่เขาไปไส แม่เขานั่นโดน อ่า โดนตำรวจห้ามพบลูกสี่เดือนว่าซั่น เอ้า เกิดอิหยังขึ้น ป้าปูนาก็เลยถาม ป้าปูนาก็บ่เคยถาม บ่เคย บ่เคยถามแบบว่าชีวิตส่วนตัวอิหยังเขาเนาะ เพราะว่าเขาก็เป็นลูกค้า นอกจากเขาจะมาบอกให้ฟัง เพิ่นบอกว่า อั่น เพิ่นบ่ได้แต่งงานดอก แต่ว่าเพิ่นมีผู้สาว ผู้สาวนั่นเป็นคน คนปอ ประเทศปอ อั่น ก็เลยถามว่า เอ้า ไปรู้จักกันได้จั่งใด เพิ่นว่า คือสาวปอนี่ก็เป็นทหาร เลาก็เป็นทหาร ก็เลยเจอกันอยู่ใน อั่น อยู่ใน อั่น ใน ใน ในค่าย เจอกันในเครื่องแบบ คือ อั่น คนประเทศปอนี่พี่น้อง คนประเทศปอนี่เขาเจ้า แบบว่าพ่อแม่เขาเจ้านี่จะ อ่า มาอยู่อเมริกาตั้งแต่สมัยเขาเจ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็มาได้ลูกได้เต้าลูกก็มาเกิด มาได้สัญชาติอยู่นี่ คนปอนี่ประเทศปอนี่เขาจะมาอยู่อเมริกาเยอะมากแล้วก็มากันทั้งครอบครัวบางคนมาขนมาทั้งญาติพี่น้องทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนพี่น้องจักเขาขนกันมาได้จังใดเขาก็มาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆแล้วก็ ส่วนมากนะก็มารับราชกงทหารพวกทหารกันเยอะพวก บ่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ แล้วก็ อ่า นางคนนี้ก็เหมือนกันพ่อแม่ อ่ามาอยู่อเมริกาตั้งแต่ สมัยพุ่นก็ได้จนบ่ได้สัญชาติแล้วก็นางก็มาเติบโตมาใหญ่อยู่นี่แต่ว่าเขาก็ยังเว้าเป็นเขาเว้าภาษาอังกฤษเอ้อภาษาอั่นบ้านเขาเจ้าอยู่เพราะว่าเขาเจ้าพ่อแม่เขาเจ้าก็สอนเวลาอั่นอยู่บ้านจั่งซี้เวลาออกข้างนอกหรือไปโรงเรียนเขาเจ้าก็เรียนภาษาอังกฤษกันกะ ก็เลยถามว่าอ่าเธอไปเจอกันตอนเป็นตอนอ่า เป็นเพื่อนร่วมงานบ่เขาบอกแม่นมาเจอกันตอนเป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ในเมืองนี่แหละมาเจออยู่ในเมืองนี่ล่ะเพราะว่าผู้ชายคนนี้บ่ได้บ่แม่นคนเมืองนี้เพียงแต่ว่า อ่าเป็นทหารแล้วก็ย้ายมาประจำการอยู่นี่ก็เลยมาเจอนางก็บ่แม่นคนเมืองนี้ค่ะเป็นทหารก็ย้ายมาประจำการต่างคนต่างย้ายมาอยู่ประจำการแล้วก็มามาเจอกันก็เลยมาอ่า อ่า ปิ๊งกันแต่ว่าบ่ได้แต่งงานกันพี่น้องก็เลยมีลูกสาวนำกันมีลูกสาวคนหนึ่งนำกันแล้วทีนี้อ่าช่วงนี้น่ะมันมีปัญหาเพิ่นว่า อัน อันสาวปอนี่ไปติดผู้บ่าวค่ะสาวปอนี่อายุสามสิบห้าพ่อใหญ่นี่ก็ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดสาวปอเนี่ยไปติดผู้บ่าวเฒ่าผู้บ่าวเฒ่าน่ะอายุห้าสิบเอ็ดปี ไปติดผู้บ่าวเฒ่าแล้วที่นี่ผู้บ่าวเฒ่าน่ะพาไป ไปสงสัยไปเล่นยาว่าซั่นไปเล่นยาบัดนี้ก็เลยแบบว่าอัน คือสิแม่นแบบ ประสาทหลอนหรือจั่งใดบุนี่ ก็ตีลูกตีเต้าจั่งซี้นะแล้วที่นี่ทั้งอันอ่า เขาเรียกอะไรอะพวกพวกไอ้ เขาเรียกอะไรอะคือ เขาก็เลยบ่อยากให้เจอลูก เพราะว่าอั่นทำร้ายร่างกายเด็กอะไรอย่างงี้นะแบบว่าอาการบ่ปกติจั่งซี้นะเขาเจ้าก็เลยห้ามทางกฎหมายนี่เขาก็ห้ามบ่ให้แม่กับลูกเจอกันประมาณสี่เดือนว่าซั้นต้องไปรักษาตัวเองก่อนถ้ารักษาตัวเองบ่หายนี่ก็ต้อง เป็นว่าบ่เจอลูกตลอดชีวิตจั่งซี้แล้วทีนี้พ่อใหญ่อันนี้ก็เลยเว้าให้ฟังว่า มันเป็นไปบ่ได้ดอกเขาสิหายเพราะว่าเขาไป ผู้บ่าวเขานั่นแบบว่าเล่นยาเล่นยาแล้วก็ ถอนตัวบ่ขึ้นดอกว่าซั้นแล้วทีนี้ย้านเขามีปัญหาเกี่ยวกับงานราชการพร้อมว่าซั้นพ่อใหญ่ก็เลยเลยว่าฉันน่ะคิดผิดไปคบกับสาวปอ เพราะว่า สาวปอนี่ เป็นคนบ่ซื่อสัตย์ว่าซั้นป้าปูนาก็เลยเสริมใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> ได้ท่าได้ท่าเสริมทันทีเลย อันส่วนมากป้าปูนาก็เลยบอกส่วนมากที่ฉันเห็นบ่ว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่า อ่าคนที่ฉันรู้จักอะส่วนมากสาวปอนี่ อ่าทั้งที่แต่งงานอยู่แล้วจะไปเล่นชู้กัน มีกันเยอะแทบทุกคนเพื่อนร่วมงานของป้าปูนาทุกคนค่ะเพื่อนปอนี่เป็นทุกคนเลยมีสามีอยู่แล้วแต่ว่า กะไป ไปมีผู้ชายอื่นแบบว่า อ่า บางเทื่อก็แบบว่าไปเล่นชู้จั่งซี้พี่น้อง ทุกคนเลย เท่าที่ป้าปูนาเห็นเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็สามีเหมือนกันเพื่อนของสามีนี่ แต่งงานกับสาวปอนี่ สะ เพื่อนร่วมงาน อ่า เอ่อ เพื่อนร่วมงานของสามีนี่แต่งงานกับสาวปอ เมียของเพื่อนร่วมงานสามีนี่ โดน อันสาวปอนี่สวมเขาให้ทุกคนว่าซั่น สามีป้าปูนาเลยบอก สาวปอนี่ป้า สามีป้าปูนานี่บ่เอาเลยพี่น้อง จะให้ไปจีบสาวปอหรือเอาสาวปอมาเป็นเมียนี่ สามีป้าปูนาบอก say no เลย ไม่เอาเลยกลัวว่าซั่น เพราะว่าเห็นมาเยอะว่าซั่น บ่ถูกชะตาเลยกับสาวปอนี่ว่าซั่น โอ้ย ป้าปูนาเลยหายห่วงค่ะพี่น้องกับสาวปอนี่หายห่วงเลย <laughs> บ่ต้องคิดหลายค่ะ <laughs> เพราะว่าสามีนี่บ่เอาเลยค่ะสาวปอ สามีนี่หลงสาวไทยเสน่ห์สาวไทย สาวไทยนี่แรง จะมันโดนย่องหรือบ่ย่องว่าสาวไทยนี่ว่าเอาใจ เอาใจสามีเก่งแล้วก็เสน่ห์ปลายจวักเพิ่นว่าซั่น จะมันมันโดนย่องหรือว่าอั่น จะมันแม่นความจริงดอกพี่น้อง <laughs> คือสิแม่นอีหลีผู้ชายเขาจะว่าเนาะมาเข้าข้างตัวเองซั่นดอกว่า <laughs> ก็มาเว้าให้ฟังกันค่ะ แล้วทีนี้ <coughs> พ่อใหญ่อันนี้ก็เลยว่าเข็ดว่าซั่น เข็ดเลยว่าซั่น ป้าปูนาก็เลยว่า เอ้า เป็นหยังเขาคือไปเลือกจั่งซั้น ทั้งที่ เอ่อ เขาก็อายุยังน้อยแล้วผู้ชายคนนั้นก็บ่มีอนาคต ผู้ พ่อใหญ่อันนั้นก็เลยถามว่า ฉันก็บ่รู้คือกันว่าซั่น ฉันก็บ่รู้เหตุผลเพราะหยังหน้าตานางก็บ่แม่นคนขี้ร้ายขี้เหร่เด้พี่น้อง หน้าตาก็ดีเดะ หน้าตาก็ดีดี อื้อ บ่น่าเชื่อว่าสิไป อั่น หลงผู้เฒ่าได้ขนาดนั้น ผู้บ่าวก็บ่แม่นหน้าตาขี้ร้ายนี่ โอ้ย รูปร่างบึกบึน อื้อ อายุก็เพิ่งสามสิบแปดปีเอง นางก็สามสิบห้า แต่ว่านางดันไปเลือกเอาผู้ อั่น ผู้บ่าวเฒ่าอายุห้าสิบเอ็ด เพิ่นก็เลยเปิดรูป ก็เลยบอก อั่น ขอเบิ่งแหน่ได้บ่ ขอเบิ่งหน้าเมียเธอได้บ่ ฉัน เพราะว่าเขาอาจจะเป็นลูกค้าฉัน เขามาบ่อยเพิ่นว่า เขามาหม้องนี้บ่อย เพราะว่าป้าปูนาส่วนมากจะจำหน้าได้ แต่ว่าชื่อนี่บ่ค่อยจำบ่ค่อยได้ดอก แต่ว่าถ้าเห็นหน้านี่จำได้ปั๊บว่าเป็นลูกค้าประจำเนาะ เพิ่นก็เลยเปิดให้เบิ่ง เอารูปให้เบิ่ง อ๋อ นางคนนี้มาเป็นประจำค่ะ เป็นลูกค้าประจำ แล้วก็เพิ่นก็เอารูปผู้บ่าวเฒ่า อั่น ของผู้สาวเพิ่นให้เบิ่ง โอ้ย บ่น่าเชื่อพี่น้อง คนผู้งามงามจั่งใด จั่งใดจั่งค่อยสงสัยไปหลงอิหยังกันนักกันหนา พ่อใหญ่อันนั้นก็ว่าฉันก็บ่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปหลงได้จั่งใด ในเมื่อฉันก็หนุ่มแน่น ฉันก็บ่ได้มีอิหยังบกพร่องสักอย่าง <laughs> ป้าปูนาก็เลยจักสิว่าจั่งใดก็ได้แต่รับฟังเนาะพี่น้อง ก็เขาเจ้ามาเว้าให้ฟัง เพิ่นก็บอกว่าฉันเพิ่นนี่เข็ดคิดผิด ป้าปูนาก็เลยบอกเออจำไว้ ถ้าเธอไปจีบสาวไทยเนี่ย สาวไทยนั่น อ่า give respect ทุกอย่าง สาวไทยเนี่ยเอาอกเอาใจสามีบ่นอกใจดอก เพราะว่าสาวไทยนั่น อั่น เป็นผู้หญิงที่แบบว่าถ้าได้รักใครก็รักจริง แต่ว่ามันก็บ่เบิดทุกคนดอกว่าก็เว้าไปซั่นล่ะพี่น้อง <laughs> บางคนก็เป็นคือกันล่ะมันก็มนุษย์เนาะพี่น้องเนาะมนุษย์ขี้เหม็นบ่ว่าประเทศใดก็เป็นคือกัน แต่ว่าส่วนมากคนไทยเราจะเป็นน้อยพี่น้อง นอกจากกลุ่มที่แบบว่าเขาเจ้า อาชีพแต่ละอย่างมันเหมือนบ่เหมือนกัน คนเรามันเกิดมาแบบว่า การใช้ชีวิตมันอาจจะบ่เหมือนกัน แต่ว่าคนไทยเราส่วนมากที่เจอน่ะก็จะน้อยพี่น้องที่เป็นแบบนี้ส่วนมากสาวปอนี่จะเยอะนะ ก็บ่แม่นเข้าข้างคนไทยผู้หญิงเรานำกันนะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นมานะก็นี่ค่ะเอามาเว้าให้สู่กันฟัง ก็ มันคืออิหยังล่ะมัน เขาอยากจะมาระบายเราก็มารับฟังนำเขาเนาะก็เอามาเว้าสู่กันฟังว่าเหตุการณ์เนาะ แต่ละอัน มื้อนี่เกิดขึ้นนี่มันเป็นจั่งใดนะคะ ชีวิตคนเราการใช้ชีวิตการอ่า บ่ว่าประเทศใดพี่น้อง ก็เอามาเว้าสู่กันฟังจั่งใดนะคนที่เข้ามาติดตามนะคนใหม่ก็อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลก์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ป้าปาป้าปูนาด้วยดีตลอดมานะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ป้าปูนาด้วยค่ะ สุขสันต์วันศุกร์กันทั่วหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ